น้องไอครับ
ครับ
ก่อนหน้าเนี่ยลูกลูกได้พูดถึงเรื่องของการใช้จิตเข้าไปพิจารณาในเรื่องต่างๆเพื่อหาหนทางแห่งการดับทุกข์ใช่ไหมครับลูก
ครับ
แล้ววันนี้ลูกจะพูดถึงเรื่องอะไรอะคะ
น้องไอวันนี้น้องไอจะพูดถึงเรื่องดวงจิตกับสังขารครับ
อ๋อดวงจิตกับกายสังขารหรือเปล่าลูก
ครับ
อ๋อเป็นยังไงอะลูกเรื่องดวงจิตกับกายสังขาร
ดวงจิตกับกายสังขารก็จะเริ่มต้นก็จะเป็นจิตใสครับ
อ๋อเป็นดวงจิตใสๆ
ครับ
ครับ
ยังไม่มีกายสังขารนะครับลูก
ครับ
อ๋อแล้ว
อ๋อ ดวงจิตดวงจิตของคนเราเนี่ย
ครับ
แล้วทำไมถึงได้มามากลายเป็นมีกายสังขารนะลูก
ตอนแรกเขาก็กิน พวกดินอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อที่ลูกบอกว่าเป็นมวลดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็เริ่มกินพืชแล้วผลไม้เขาเริ่มติดใจรสชาติก็มาและความโกรธความอาฆาตแค้นความทุกข์อะไรมาแล้วครับ
อ๋อก็ทำให้เกิดเป็นอารมณ์ปรุงแต่งอย่างนั้นไหมลูกใน
อ๋อ อารมณ์ อารมณ์
ครับ
ความหมายของลูกที่ลูกพูดอ๋อ
ครับ ก็เริ่มสร้างอะไรเริ่มปรุงแต่งมาก
อ๋อกิเลสเริ่มมา
อืม
ๆ ครับ
ใช่ไหม
อืมแล้วอ๋อแล้วพอกิเลสมาก็เลยแล้วแล้วทำไมถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้อะลูก
เพราะมันก็เริ่มมีเนื้อออกมาครับ
อ๋อเปลี่ยนนะเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกายอะเหรอลูกเปลี่ยนจากดวงจิตมาเป็นกายอะลูก
ครับ ครับ
อ๋อ
เป็นกายหยาบใช่ไหมที่ว่าหยาบเป็นกายหยาบนะ
ถ้าคุณ ครับ ครับ ถ้าคนหยุดเอาไว้ได้ก็ ถ้าเป็นคนนี้ก็ได้ขึ้นสวรรค์ครับ แต่ถ้าคนหยุดเอาไว้ไม่ได้สร้างกิเลสไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเขาก็จะตกนรกครับ แล้วก็ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมา
อ๋อมาเกิดเป็นสัตว์
หรือไม่ก็เป็น หรือไม่ก็เป็นคน ทำกิเลสต่อไปครับ
อ๋อคนที่ไม่ดีใช่ไหมครับคนชั่วใช่ไหม
ครับ
อ๋อที่ลูกพูดเมื่อกี้ก็คือถ้าสมมุติว่าแบบคิดได้แล้วก็หยุดไม่พยายามไปใช้อารมณ์อะไรมากเกินไปเนี่ยก็คือตายไปก็เออได้ไปเกิดบนสวรรค์
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าคนที่แบบว่าหยุดยั้งอารมณ์ไม่ได้ทำแต่เรื่องที่ไม่ดีอะไรก็ไปเกิดในนรก
ครับ
อ๋อแล้วก็เลยกลับมาเกิดเป็นคนที่ไม่ดีกลับมาเกิดเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
อืม
อ๋อเป็นไงแต่ว่าถ้าคนคนที่ดีก็ขึ้นไปอยู่บนบนสวรรค์
แล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์
กลายเป็นเทพเป็นเทวดาอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่
ครับ
อ่าแล้วก็เกิด
ไหมครับลูกเนี่ย แล้วถ้าลงมาลงมาเพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยวัฏจักรวัฏวัฏสงสารก็ยังคงดำเนินต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเพราะเขาไม่ได้นับไม่ได้เป็นนิพพานนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเราก็เลยต้องมาหาหนทางดับทุกข์เหมือนที่ลูกบอกว่าให้เอานำจิตเข้าไปใช้พิจารณาในเรื่องต่างๆเพื่อให้เรามีสติอย่างนี้ใช่ไหมลูก
อ๋อ
ครับ
อ๋อเป็นการถึงจะเป็นต้องเราต้องสร้างบุญมาสั่งสมบารมีการทำความดีเพื่อที่เราจะจะได้ พอพอการสังขารดับไปแล้วในในภพนี้จะได้ไปสู่ภพใหม่ที่ ที่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ไปสู่ยุคพระศรีอานครับ
โอเคเดี๋ยวไป
โอเคขอบคุณมากเลยครับลูก
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ครับ